สวัสดีครับอ่าวันนี้จะมา รีวิวเกี่ยวกับ สายชาร์จและหัวชาร์จของ GaN นะครับอ่าเนี่ยฮะ G A N นะครับ พร้อมสายชาร์จนะครับ ผมพอดีแบตหมดพอดี ก็เลยอยากรู้ว่า จากอ่า ศูนย์ อ่ะตีว่าศูนย์แล้วกัน เพราะยังไงก็จะหมดอยู่ละ ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลากี่นาทีนะครับ เดี๋ยว มาทำการตั้งกล้องจับเวลากันเลย เดี๋ยวผมจะ ให้มันผ่านไปสักจับเวลาสักสามสิบนาทีแล้วก็ มาดูนะครับว่า ใช้เวลา นานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูเวลาก่อน นี่นะฮะ บ่ายสองสิบหกนาทีนะครับ แบตเหลือที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมปิดขอปิดอ่าปิดทุกอย่างแล้ว ปิดไวเลสปิด หน้าจออะไรเรียบร้อย อ่าเริ่มชาร์จกันเลย มันจะขึ้นเห็นไหมครับ ขึ้นว่าคำว่า Mi Turbo Charge นะครับ รู้สึกว่ารุ่น Mi สิบเอ็ด เนี่ยรองรับถึง อ่าหกสิบห้า วัตต์นะครับผม อ่า ชาร์จตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีอ่ะตีว่าสิบหกนาทีนะครับ เดี๋ยวรอกันไป
Fucking with a beat. Beast, don't give me a reason, yeah.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นมาที่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ นี่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเห็นมากไม่ชัดมากนะ ตั้งกล้อง GoPro ไว้ โอเคครับ ผ่านไป สี่สิบ นาทีฮะ เดี๋ยวมาดูกัน สี่สิบ นาทีนะครับ แปดสิบแปด เอ้ย จาก ห้า ได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ผ่านไป สี่สิบ นาทีนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า หัวชาร์จด้วย หัวชาร์จมันตัวนี้มัน ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ มันจะมี GaN หกสิบห้า วัตต์อีกนะครับ ผมว่ามันถ้าเกิด หกสิบห้า วัตต์มันน่าจะเต็มเร็วกว่านี้ฮะ โอเค มาดูกัน โอเคครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวมา ผมชาร์จตั้งแต่บ่ายสอง ดึงเลย ผมชาร์จตั้งแต่บ่ายสอง สิบหกนาทีนะครับ ประมาณ ห้าสิบสอง นาทีครับ พูดคร่าวๆว่า Mi สิบเอ็ด นะครับ Xiaomi สิบเอ็ด ชาร์จด้วยหัวชาร์จของ GaN นะฮะ ตัวนี้ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ใช้เวลาที่ อ่ะตีว่าเป็นจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใช้เวลา ห้าสิบห้า นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหัวชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ ผมคิดว่าน่าจะ ประหยัดเวลาชาร์จไปได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตอนชาร์จก็เครื่องอุ่นๆอยู่เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ฮะ บ๊ายบาย